กลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของรายการกันนะครับ ต้นปีแบบนี้เราลองไปประเมินภาพของเศรษฐกิจ
ค่ะ
แล้วก็แน่นอนภาพของสินทรัพย์ต่างๆ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เราจะได้วางแผนการลงทุนปีนี้กันนะครับ วันนี้คุยกันกับคุณพิชัยยอดพฤติการครับ CFP นะครับและเป็นที่ปรึกษาการลงทุนของธนาคาร CIMB ไทยด้วยนะครับ อยู่ในสายแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณแพนคุณบอยครับ
ค่ะคุณพิชัยคะช่วยประเมินสถานการณ์กันสักหน่อยนะคะหลายๆคนพอเริ่มต้นปีเนี่ยก็อยากจะเห็นภาพนะคะของปี 2565 ครึ่งปีแรกก่อนแล้วกันนะคะเราประเมินสถานการณ์ยังไงบ้างคะ
ครับผม
ก็สำหรับเศรษฐกิจไทยครึ่งปีแรกนะครับ เราก็มองว่าแรงขับเคลื่อนจะมาจาก government spending แล้วก็ consumption ภายในประเทศครับ จากมาตรการช็อปดีมีคืน แล้วก็โครงการคนละครึ่งเฟส 4แล้วก็การส่งออกเป็นหลักนะครับ ขณะที่ครึ่งปีหลังมองว่าจะได้รับแรงหนุนจากการท่องเที่ยวนะครับ คาดว่านักท่องเที่ยวปีนี้เนี่ยน่าจะมา 5 ล้านคนนะครับ จากปีที่แล้วมาประมาณสัก 300,000 คนนะครับ
อืม
แล้วก็การลงทุนจากต่างประเทศน่าจะเริ่มกลับมาหลังจากสถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลาย กลายเป็นไข้หวัดประจำถิ่นนะครับ อย่างไข้หวัดสเปนก็ใช้ระยะเวลาการระบาดนี้อยู่ประมาณสัก 3 ปีนะครับ
ครับ
โดย GDP ไทยปีนี้เนี่ยแบงก์ชาติเองก็มองว่าจะโตประมาณสัก 3.4% ครับ
อืม
ขณะที่ CIMB มองไว้ที่ประมาณสัก 3.8% ครับ
ครับมีหลายปัจจัยที่น่าจะเป็นปัจจัยบวกอย่างที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่แล้วปัจจัยที่เราต้องระมัดระวังปัจจัยสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังล่ะครับมีอะไรบ้างฮะ
ครับก็ทาง CIMB เองเนี่ยปีนี้มองให้มุมมอง2มุมมองครับต้อนรับปีเสือครับมุมมองแรกเป็นเสือหมอบนะครับมองเป็นโอกาสที่จะซุ่มรอจังหวะพุ่งกระโจนจากปัจจัยด้านการส่งออกจากกำลังซื้อกลุ่มกลางบนนะครับที่ยังฟื้นตัวไม่เต็มที่แล้วก็ที่สำคัญคือการท่องเที่ยวนะครับ
ครับ
ที่จะกลับมาเป็นตัวพลิกเกมเนื่องจากว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 18% ของ GDP เลยทีเดียวซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในเมืองไทยถึง39ล้านคนนะครับส่วนเสือร้ายมองเป็นความเสี่ยงนะครับเรื่องของโควิดสายพันธุ์ใหม่ที่รุนแรงกว่าเดิมแล้วก็สงครามทางการค้าเรื่องของ
อืม
geopolitical risk นะครับ ระหว่างยูเครนกับรัสเซียแล้วก็จีนไต้หวันสหรัฐรวมถึงเงินเฟ้อที่จะมาเป็นแรงกดดันในการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยครับ
อืม
ค่ะถ้าพูดถึงเศรษฐกิจไทยนะคะสิ่งหนึ่งที่เราคาดหวังเอาไว้ว่าจะเป็นเครื่องจักรสำคัญเลยแล้วก็ไม่ค่อยดีในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาก็คือการท่องเที่ยวนะคะเราประเมินสถานการณ์นี้เพื่อที่จะเป็นปัจจัยผลักดันตลาดหรือว่าทิศทางของเศรษฐกิจไทยยังไงบ้างคะ
ครับก็จะสังเกตว่ารัฐบาลก็เลื่อนโครงการ Test and Go ไปจนถึงสิ้นเดือนนะครับเพื่อรอดู ผู้ติดเชื้อภายในประเทศหลังจากหยุดยาวช่วงปีใหม่ซึ่งยอดล่าสุดก็เห็นแล้วว่ามันเริ่มเพิ่มขึ้นนะครับก็อาจจะอนุญาตมีการ
ครับ
Test and Go กลับมาครับจุดเปลี่ยนสำคัญที่เรามองไว้คือนักท่องเที่ยวชาวจีนอย่างที่เรียนนะครับว่าหากทางการจีนเนี่ยอนุญาตให้คนจีนเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศได้เมื่อไหร่เนี่ยการท่องเที่ยวไทยเนี่ยน่าจะดีขึ้นทันทีนะครับเพราะสัดส่วนของนักท่องเที่ยวชาวจีนที่มาไทยทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก
ครับ
30% นะครับรองลงมาเป็นชาวมาเลเซียแล้วก็เกาหลีใต้ครับ
อืมครับแต่ตัวเลขเดิมอย่างใกล้ๆ40 ล้านเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาอีกหลายปีไหมครับกว่าจะเห็นตัวนั้นอีก
ใช่ ใช่ครับก็ต้องรอให้โควิดมันเริ่มซาไปครับกลายเป็นไข้หวัดประจำถิ่นแล้วก็มียารักษาที่ฉับพลันอย่างสมัยก่อนก็จะเป็นพวก H1N1 ที่เป็นพวกทามิฟูครับคือเป็นแล้วปุ๊บฉีดปุ๊บรับยาปุ๊บมันหายครับ
ครับ อืม
ก็ ใช่ก็ต้องใช้เวลาอีกประมาณสัก 2-3 ปีกว่าจะนักท่องเที่ยวกลับมาเช่นเดิมครับ
ซึ่งระหว่างนี้เครื่องยนต์ด้านการท่องเที่ยวอาจจะดีขึ้นแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันก็คงยังไม่กลับไปแรงเท่าเดิมแบบนั้นก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ต้องโน้ตเอาไว้
ค่ะ
ได้
ด้วยแบบนั้น
ครับก็ต้องพึ่ง government spending กับ consumption ภายในประเทศของเราเนี่ยนะครับเป็นหลักครับ
อืม ครับครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยนะคะเราจะแนะนำให้กับนักลงทุนหรือว่าผู้ที่อยากจะบริหารจัดการพอร์ตเนี่ยมีการบริหารจัดการพอร์ตหรือว่าลงทุนในสินทรัพย์อย่างไรดีคะ
ครับก็มองว่าปีนี้เนี่ยจะมีโอกาสเกิด DMEM divergence นะครับก็คือเม็ดเงินจะไหลเข้าสู่ตลาด emerging market มากขึ้นนะครับหลังจากที่ยอดฉีดวัคซีนดีขึ้นนะครับแล้วก็การ
ครับ
reopening ของประเทศ emerging market นะครับโดยเฉพาะอินเดียอาเซียนรวมถึงไทยด้วยนะครับ
ครับ
แต่สำหรับหุ้นจีนเนี่ยอยากจะให้รอดูเรื่องของนโยบายเกี่ยวกับการกำกับธุรกิจของรัฐบาลจีนอีกนะครับแล้วก็การควบคุมโควิดแบบ Zero Tolerance เนี่ยมันทำให้เศรษฐกิจจีนเนี่ยเกิดการชะลอตัวแล้วก็อาจจะมีเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของทางรัฐบาลจีนออกมาครับก็รอดูความชัดเจนของทางการจีนอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับอ่ะสั้นๆสรุปตรงนี้นะครับแนะนำสินทรัพย์ไหนเป็นพิเศษหรือว่าแนะนำเป็นธีมไหนหรือ region ไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ก็ยังมองปีนี้น่าจะเป็นธีมของ emerging market นะครับรวมถึงจีนก็คือรอความชัดเจนของนโยบายภาครัฐครับ
ครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบพระคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ยินแล้วก็อาจจะเบาใจขึ้นนะครับเพราะว่าตลาด
ค่ะ
develop market หรือว่าประเทศเจริญแล้วตลาดอเมริกาเขาขึ้นกัน
อืม ค่ะ
new high ตลอดหุ้นไทยยังไม่
ใช่ค่ะ
new high นะครับก็เลยหวังกันว่าปีนี้จะเป็นปีของตลาดเกิดใหม่หรือว่าหุ้นไทยสักทีนะครับ
<laughs> เออ ค่ะ นะคะแล้วก็จืนตัวค่ะรอจับตานะคะติดตามสถานการณ์ต่างๆเหล่านี้ได้พร้อมกับกลยุทธ์ในการจัดพอร์ตการลงทุนนะคะในรายการของเราพรุ่งนี้ 10:05 น.กลับมาพบกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ